คะฝนตกเยอะๆแบบนี้ ใบมะขามอ่อนหน้าบ้านกำลังแตกงามเลยค่ะ เก็บไปใส่กับแกงไก่กันเนาะ รูดกันแบบนี้กันเลย ใบมะขามอ่อนมีฤทธิ์ฝาดนะคะ มีความฝาดนิดๆนะคะ มีรสชาติเปรี้ยว ใส่กับแกงไก่ จะเหมาะเข้ากันดีเลยค่ะ เก็บได้เยอะแล้วพอหม้อค่ะ ระหว่างทางมีเชอร์รี่ด้วยนะ ตัวนี้วิตามินซีสูงเชียวค่ะ อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เพิ่มวิตามินซีให้ร่างกาย ล้างก่อนใส่แกงไก่นะ ใบมะขามอยู่หน้าบ้านอาจจะเปื้อนฝุ่นนะคะ คุณดูต้มไก่ของดิฉันนี่คะ ไก่เหนียวนะ ต้มประมาณชั่วโมงกว่าเลยค่ะ ต้มจนเปื่อยเลยนะคะ เคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับดีนักแล คุณผู้ชายที่บ้านดิฉันชอบค่ะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้เลยนะคะ กดให้จมๆ ตอนต้มไก่นะ ดิฉันเปิดไฟเบามาก เบามากแทบจะดับเลยนะคะ เคี่ยวไปนะคะ ตุ๋นไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เวลากินและอร่อยนักแลค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนนะ รอคุณพ่อบ้านกลับมาทานตอนเที่ยงนะคะ เพื่อนๆล่ะคะ มื้อเที่ยงได้อะไรทานกันคะ มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะ วันนี้บ้านสวนทำแกงไก่นะคะ ใส่ใบมะขามอ่อน น่าทานมาก ดูน่าอร่อยไหมล่ะ วัตถุดิบของแกงไก่ใส่ใบมะขามอ่อนดิฉันก็มีไม่มากนะคะ ใส่ข่าตะไคร้นะคะ ต้มกับไก่ค่ะ ต้มไก่ไปเรื่อยๆ ตุ๋นไฟอ่อนๆนะคะ จนไก่เปื่อย เมื่อไก่เปื่อยสุกดีดิฉันก็ใส่ใบมะขามอ่อน อ้อ ลืมบอกไปดิฉันใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะคะ ใส่เพียงแค่เกลือต้มกับไก่นะคะ ดิฉันอยากจะบอกว่าในสมัยก่อนนะคะ คนโบราณเขาทำกับข้าวเขาก็ไม่ได้ใส่ซอสใส่ซีอิ๊วใส่เครื่องปรุงอะไรเยอะนะ เขาก็ปรุงรสอาหารด้วยเกลือนี่แหละ เพียงแค่เกลือก็ทำให้อาหารอร่อยได้แล้วนะคะ ไม่ต้องใส่ซอสที่ผ่านการสังเคราะห์มากมายนะคะ เพียงเท่านี้เราก็ได้อาหารบ้านๆนะคะ ที่มีความปลอดภัยนะคะ ไว้กินในครอบครัวค่ะ เมื่อเราทำกับข้าวจากใบมะขามอ่อนแล้วนะคะ หรือเรียกว่ายอดมะขามอ่อน เรามาดูสรรพคุณกันนะคะว่า มีสรรพคุณอย่างไรนะคะ อยากให้คุณได้ลองนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็น เรื่องของยอดมะขามอ่อนนะคะ ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันแล้ว ในเมนูนะคะ การทำอาหารที่ใช้ยอดอ่อนของใบมะขามนะคะ กินได้แถมมีประโยชน์มากมายอีกด้วยนะคะ มาดูกันว่าประโยชน์ของยอดมะขามนะคะ มีอย่างไรบ้างนะคะ ยอดมะขามนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มรสเปรี้ยวให้กับเมนูของอาหาร และยังมีกลิ่นหอมของมะขามที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะ ซึ่งบ้านเรานั้นนะคะ จะใช้เมนูยอดมะขามกับพวกต้มส้มรสเปรี้ยวๆนะคะ น้ำใสๆนะคะ เช่นต้มส้มปลาทูนะคะ ก็ต้องจัดว่าเป็น เด็ดยอดมะขามมาใส่ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มรสเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นหอมๆของยอดมะขามนะคะ ซึ่งกระตุ้นความอยากอาหารได้ดีนักแลค่ะ ยอดมะขามนั้นยังมีประโยชน์อื่นๆอีกนะ ในใบมะขามนะคะ จะมีกรดทาทาริกนะคะ ซึ่งเป็นกรด ที่จะพบอยู่ในกับผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยออกฤทธิ์ในการ ต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยต้านการอักเสบในร่างกาย ชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย รวมถึงเซลล์ผิวนะคะ จะทำ